สวัสดีครับ พบกับช่อง N2P Review by J.Dragon กันอีกแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ผมจะนำเสนอความเสียหายในงานหนังสือ เดือนตุลาคม 2567 ครับ หลังจากห่างหายไปนานพอสมควรเกือบ 2 อาทิตย์ครับ คือไม่สบายนั่นแหละครับ อย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วเลย กว่าจะหายเนี่ยมันต้องใช้เวลาครับ เนื่องจากมีปัญหาด้านสุขภาพเดิมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อายุมากครับทำให้แบบเวลาเราไม่สบายครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเยอะ ก็เลยแบบ เห็นนะว่าหลายๆช่องเนี่ยมีการลงคลิปใหม่ๆ มีบรรยากาศในงานหนังสือ มีความเสียหายกับการไปงานหนังสือครั้งเนี้ยเท่าไหร่อย่างไรโดนอะไรไปบ้าง เปิดเรื่องไหน มีมังงะเรื่องใดที่มันสนุก แล้วแบบน่าติดตามอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเห็นนะหลายๆช่องอ่ะผมก็นั่งดูแล้วแบบผมก็ยิ้มไปมีความสุขครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนั้นมากๆครับ ที่ช่วยค่าเดินทางให้ผมได้สามารถไปงานหนังสือในครั้งนี้ได้ ถ้าผมไม่ได้ไปเนี่ยผมคงจะเสียดายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าการไปงานหนังสือในครั้งนี้มันต่างจากครั้งก่อนๆครับ โดยเฉพาะการไปเจอเหล่า family เนี่ยเป็นอะไรที่แบบสนุกสนานเฮฮาแบบสุดๆครับ มันทำให้การไปงานหนังสือของผมเนี่ยเปลี่ยนไป แล้วก็มีความสุขขึ้นแบบโห ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยครับ ผมต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผม จริงๆงานหนังสือในครั้งนี้ผมไม่มีแผนที่จะไปนะครับ แล้วก็ตัดใจเรียบร้อยแล้ว เลยทำให้ผมนะไม่ได้เก็บเงิน ไม่ได้แบบมีทุนทรัพย์เลยครับ ไม่มีงบประมาณเลย แต่พอแบบได้รู้ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งออกค่าเดินทางให้กับผม ผมก็เริ่มเก็บเงินครับ แต่อย่างที่บอกครับว่ามันเวลากระชั้นชิดมากๆเลย ผมก็เลยไม่สามารถเก็บเงินเป็นก้อนได้ครับ ทำให้ผมมีงบประมาณไป 1,000 บาทเท่านั้นครับ แล้วมังงะที่ผมซื้อเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมซื้ออะไรมาบ้าง การเดินงานหนังสือที่เต็มไปด้วยหนังสือมากมายเลยครับ โดยเฉพาะมังงะที่ผมชื่นชอบเนี่ย แต่มีงบประมาณเพียงน้อยนิดนะครับทำให้การเดินในงานหนังสือมันแปลกๆครับ แต่ก็ได้เหล่า family มาช่วย เห็นบูธนั้นบูธนี้ เรื่องนั้นเรื่องนี้แบบมัน แบบ อยากจะซื้อนะ แต่แบบใจอีกใจหนึ่งก็บอกว่า เฮ้ยใจเย็นๆ งบประมาณเรามีไม่เยอะ เราต้องแบบข่มใจครับ ห้ามใจตัวเองว่าเราไปเสพบรรยากาศ เราไปเจอเหล่า family ข่มใจตัวเองครับอดทนครับพยายามอย่าซื้อให้เกินงบครับนั่นแหละครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกก่อนที่จะเริ่มคลิปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันครับเล่มแรกเป็นเรื่อง Spy and Family เล่ม 14 ครับ เรื่องนี้ผมก็ตามครับตามสะสมเป็นอีกหนึ่งในไม่กี่เรื่องครับของสยามอินเตอร์คอมิกที่ผมซื้อสะสมนะเพราะส่วนมากผมจะตามเป็นแพ็คชุดลดราคาครับเนื่องจากทุนทรัพย์มีน้อยครับทำให้ต้องใจเย็นๆนี่ครับอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบนะโดยเฉพาะเรื่องนี้ Spy and Family ผมตามตั้งแต่ยังไม่มีอนิเมะครับ แล้ว ภายในเล่มนี้เป็นอะไรที่ว้าวว้าวเลยแหละลองไปอ่านดูครับมันสนุกจริงถัดมาครับผมดันดาดันเล่ม15ครับผมโอ้โห เรื่องนี้คงไม่ต้องบอกอะไรมากครับ กระแสกำลังมาเต็มๆดันดาดันครับ ตอนนี้มีอนิเมะด้วยท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ไปดูอนิเมะก่อนก็ได้ครับอนิเมะภาพอาจจะแบบ ดูแปลกตานะครับแต่ผมแนะนำให้อ่านมังงะครับท่านจะใส่ภาพแบบโอ้โหเต็มตาเต็มใจอลังการงานสร้างแบบ โอ้โหทุกระเบียดนิ้วครับอาจารย์วาดแบบสวยงามมากๆเรื่องนี้นักอ่านนักสะสม ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ มันสนุกจริงๆมันกาวแบบกาวมากๆกาวแบบโอ้โห มนุษย์ต่างดาวอ่ะกับภูตผีปีศาจอ่ะลองคิดสิครับว่าสองอย่างต้องมาสู้กันอ่ะโอ้โหตายครับตายสนุกจริง โดยเฉพาะเล่มนี้นะเป็นอะไรที่ ไม่ได้การต่อสู้ครับไม่ใช่มีการต่อสู้แบบอีเวนต์ใหญ่อะไรเลยไม่ได้แบบเฮ้ยอลังการงานสร้างนะแต่แบบโอ้โห ช่างคิดจริงๆครับ ถัดมาครับผมตำนานสี่ดินแดนเป็นผู้วาด เรื่อง Spy and Family ครับเป็นเรื่องสั้นเนี่ยรวมเรื่องสั้น ของ Endo Tetsuya ครับ <laughs> เรื่องนี้ ก็ผมตัดสินใจซื้อนะเพราะว่าเป็นผลงานของผู้วาด Spy and Family ที่ผมชอบแหละ110 บาทครับผม ราคานี้ก็ไม่ได้แพงมากมายครับ จากจำนวนลิขสิทธิ์ใหม่ของทางสยามอินเตอร์เนี่ย62 เรื่องมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ60 กว่าเรื่องแหละอ่ะ ผม ซื้อมาแค่เรื่องเดียวครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเล่มเดียวจบ หลายเรื่องนะผมสนใจอ่ะอย่างลูริดากอนเงี้ยอย่างหลายๆเรื่องเลยแต่ผมก็ใจเย็นๆครับ เนื่องจากงบประมาณมันมีอยู่อย่างจำกัดครับจะเปิดเรื่องใหม่เนี่ยมันต้องคิดดีๆครับเพราะเราต้องตามอีกหลายเล่มครับ เรื่องเก่าที่สะสมอ่ะก็ยังแบบเพียบอยู่เลย จะให้ซื้อเรื่องใหม่เลยมันก็ยังไงยังไงอยู่ครับ ถัดมาจากบูธเซนชูครับ เรื่องลุ้นรักสาวโอตาคุ เป็นแพ็คชุดลดราคาครับผม 80 บาทเท่านั้น ผมไปวันแรกอะ เรื่องนี้มันมีแค่ชุดเดียวครับ คือชุดนี้ทำให้ผมไม่สามารถ เลือกชุดอื่นได้เลยว่าสภาพยังไงมันสวยไหมมันดีไหมเงี้ย มันเลือกไม่ได้เลยครับ ผมไปวันแรกเนี่ย มันเหลือแค่ชุดสุดท้ายครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อก็ซื้อวะ ทั้งที่ไม่ได้รู้เลยนะว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงมันสนุกไหมอะไรเงี้ยแต่ผมเห็นราคาแล้วมันปล่อยผ่านไม่ได้แหละ มันก็ซื้อมา แต่พอวันที่2ที่ผมไปเนี่ย โอ้โห เป็น10ชุดเลยครับ เขาเอามาเพิ่มครับ แล้วสภาพดีอยู่นี่เยอะมากเลย ผมมาเสียดายเลยแหละ ว่าโอ้โหไม่ได้ <laughs> น่าจะรอนะ ถัดมาครับผม จากบูธสยามอินเตอร์คอมิกครับ Robot Laser Beam นี่เลย 7 เล่มจบครับ ราคา 79 บาท เรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้วาด คุโรโกะพลิกสังเวียนบาสแล้วก็คิวบูที่กำลังมีกระแสในตอนนี้ครับ เป็นมังงะตัดจบแหละ ผมก็รู้นะว่ามันตัดจบอ่ะ มัน7เล่มจบ แต่ราคานี้ผมปล่อยผ่านไม่ได้ครับ ผมเล็งไว้นานแล้วแหละ เรื่องนี้ ตอนแรกว่าจะสั่งออนไลน์ครับ แต่แบบ กลัวสภาพหนังสือมันไม่สวยครับ เลยไปเลือกที่ งานหนังสือดีกว่า เนี่ยผมก็เลือกชุดที่ผมคิดว่ามันสวยดีแหละ ผมก็เลยซื้อมาครับ ผมไม่รู้ข้อมูลนะ ว่าเรื่องนี้มันยังไงเป็นอะไรแต่มันรู้เป็นแนวกีฬาแหละ ว่า7เล่มจบ ราคานี้ เฉลี่ยเล่มละไม่กี่บาทเองครับ ยังไงมันก็ต้องซื้อแหละ <laughs> ผมเป็นสายประหยัดไงครับ อย่างที่บอกว่าแพ็คชุดลดราคาถ้ามันแบบมันถูก มันราคาไม่แพงเนี่ย มันน่าสนใจเนี่ย ผมก็ซื้อนะ ผมไม่ได้หาข้อมูลหรอกว่ามันจะสนุกหรือไม่สนุก มันโดนตัดจบไหมหรือไม่ตัดจบ มันดีหรือยังไงเนี่ย ราคามันโดนใจ มันคุ้มค่า มันก็ ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบคิดมากครับ ซื้อครับ นี่คือมังงะทั้งหมดที่ผมซื้อในงานหนังสือนะครับ นี่แหละความเสียหายของผม ไม่ได้เยอะครับ ตามงบประมาณที่ผมตั้งไว้เลย ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 450 บาทเท่านั้น จริงๆผมมีงบเหลือนะ ผมก็แอบเล็งๆเหมือนกันว่าเฮ้ยจะซื้อเรื่องนั้นเลยไหม จะซื้อเรื่องนี้ดีหรือเปล่า แต่ผมก็ห้ามใจตัวเองครับว่า ใจเย็นๆ อย่าเปิดเรื่องใหม่เด็ดขาด มิเช่นนั้น ซวยแน่ๆครับ มันลำบากตอนสะสมนี่ครับ เพราะว่าเรื่องเก่าอ่ะเราก็ยังไม่จบ เรื่องใหม่ก็จะมาอีกแล้ว ตายครับอย่างนี้ตายแน่นอน แย่แน่สำหรับคนที่มีงบอยู่อย่างจำกัดเช่นผม ในงานหนังสืออาจจะไม่ได้ซื้อเยอะแยะมากมายนะครับ แต่หลังจากงานหนังสือเนี่ยบอกเลยครับว่าหนักหนาสาหัสแน่นอน เพราะว่าผมสั่งออนไลน์ไว้แล้วครับ สั่งออนไลน์ล่วงหน้าไว้แล้ว คือมันไม่อยากไปแบกครับมันไปหิ้วไม่ไหวมันถือไม่ไหวครับอายุมันมากแล้วมันหนักครับ ก็เลยแบบให้เขาส่งที่หน้าบ้านดีกว่าครับส่วนการเดินไปงานหนังสือเนี่ยเราไปเสพบรรยากาศแล้วก็ไปเจอกับเหล่าแก๊ง family ครับที่สำคัญผมต้องถือหนังสือให้กับคุณภรรยาครับเพราะว่าคุณภรรยาก็ซื้อมังงะหลายเล่มเหมือนกันนะครับทำให้ผมซื้อออนไลน์เองดีกว่า อันนี้ เป็นมังงะของคุณภรรยานะครับเรื่องแรกเลยนี่ครับเรื่องเกมรักบัลลังก์เลือด ถัดมา Vampire Knight ครับภาคใหม่เล่ม8อีกหนึ่งเรื่องครับ เรื่องนี้ นั่นแหละครับ <laughs> ผมก็ จำชื่อเรื่องไม่ได้ คุณพ่อบ้านหวานใจของเมจังภาค DX ถัดมา เรื่องนี่ครับลำน้ำรักต่างเผ่าพันธุ์2เล่มครับ ก็ผมไม่รู้นะแนวไหน ก็อยู่ที่บูธบงกฎนานครับ นี่ครับเจ้าชายปีศาจบ้านโมโมจิ ใช่ไหมผมก็จำเนื้อเรื่องจำชื่อเรื่องไม่ได้นะครับโมโมจิแหละบ้านโมโมจิอ่ะ ผมไม่ถนัดจริงๆถัดมาครับผมนี่เลยกู้บัลลังก์มังกรแดง3เล่มครับ39 40 41ครับล่าสุด นี่ครับ3เล่มนี้เรื่องนี้ผมเคยอยากอ่านนะแต่ก็ ยังก่อนครับเพราะว่าจำนวนเล่มมันเยอะครับ เลยแบบชั่งใจว่าเฮ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งอ่านถัดมาครับผม Wake Up นี่ Wake Up ของสยามอินเตอร์คอมิกครับ แล้วก็ คุณหนูพูดไม่เก่งกับนานาสัตว์เลี้ยงมหัศจรรย์ ของเซนชู เรื่องถัดไปก็จะเป็นเรื่องบุตรีดยุคผู้สันโดษกับจักรพรรดิเย็นชา เล่ม2ครับซึ่งเป็นเล่มจบเรื่องนี้ผมอ่านเล่มแรกไปแล้วนะ เดี๋ยวค่อยอ่านเล่ม2ครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องโตเกียวเอเลี่ยนเล่ม8เรื่องนี้ผมอ่านไปประมาณ4เล่มแล้วมันไม่โดนครับก็เลยยังไม่อ่านต่อถัดมานะครับจะเป็นเรื่องสืบลับฉบับคาโมโนะฮาชิรอน3เล่มครับ ซึ่งเรื่องนี้ผม เห็นหน้าปกแล้วนะมันน่าสนใจครับแต่ มันไม่ใช่สไตล์ผมครับผมก็เลยไม่เคยแกะอ่านเลย ก็เล็งๆไว้แหละแต่ ของเรายังอ่านไม่จบเลยครับเดี๋ยวจะไปอ่านของคุณภรรยาเนี่ยมันก็ยังไงยังไงอยู่ถัดมาครับผม เรื่องเล่าแห่งเมเดีย นี่ครับ2เล่มครับ ก็ใช้เวลาเดินบูธบงกฎบ้างบูธสยามบ้างครับและนี่ครับหนึ่งเดียวจากบูธเนชั่นครับสงครามเลือดอสูรเล่มที่14หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเรื่องนี้ผมเคยอ่านไหม ผมไม่เคยอ่านเลยนะครับผม เป็นมังงะของคุณภรรยาครับที่เธอชอบหน้าปกครับมันสวยดีเธอก็เลยซื้อมาเก็บครับ และนี่ก็คือมังงะทั้งหมดนะครับที่ซื้อจากในงานหนังสือเดือนตุลาคม 2567 ที่ผ่านมานี้ ไม่ได้เยอะแยะมากมายเหมือนที่ผมบอกใช่ไหมครับ ส่วนมากจะเป็นมังงะของคุณภรรยาเสียมากกว่า ส่วนตัวผมเองเนี่ยจะซื้อเล็กน้อยครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับมังงะที่ผมซื้อในงานหนังสือครั้งนี้ ต่อไปจะเป็นของสุด exclusive ครับ นั่นก็คือ โปสการ์ดจากช่องซาโยมังงะครับ ผมไปเจอคุณซาโยเนี่ยวันศุกร์นะครับ แล้วก็พูดคุยกันพักใหญ่เลยนี่ครับ คุณซาโยก็มอบโปสการ์ดใบนี้มาให้ผมวิบวับวิบวับสวยงามมากมายครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าว่าสวยแล้วนะ นี่ผมให้ดูด้านหลัง โอ้โห สวยสุดๆครับ ช่างคิดจริงๆ ถ้าวันนั้นท่านใดไปเจอคุณซาโยเนี่ย คุณซาโยก็แจกครับ มอบโปสการ์ดใบนี้ให้ เป็นไงครับ สวยงามมาก เนี่ย โอ้โห แค่คอนเซปต์ด้านหน้านะ ผมก็ยอมใจเลยครับ สวยงามสวยงาม ความหมายดีด้วย เป็นอะไรที่มันมีความสุขครับ ผมได้เห็นนักอ่านนักสะสมรุ่นใหม่เนี่ย ชื่นชอบมังงะ อย่างที่ผมชื่นชอบครับ มันเหมือนเห็นตัวเองในอดีตนะครับ ถัดมาก็นี่เลยครับ โปสการ์ดจากช่อง PG มังงะครับ ของคุณ PG ผมได้มาเมื่อวันเสาร์นะครับ นี่ด้านหลังครับ ส่งมอบให้คุณ N2P Review จาก PG ครับ นี่เห็นไหมครับโปสการ์ด 25/25 ตอนแรกครับผมคิดว่าผมคงไม่ได้โปสการ์ดใบนี้แล้ว แต่คุณ PG บอกว่าที่บ้านของคุณ PG อ่ะยังมีอยู่ ถ้าคุณ N2P มานะ ผมจะเอามาให้ และนี่ครับผมก็ได้โปสการ์ดใบนี้มา ผมบอกเลยนะ ตอนที่ผมเจอคุณ PG อ่ะ คุณ PG พูดเก่งมาก ถ้าผมอยู่กับคุณ PG นานๆนะ ผมโดนป้ายยาแน่ๆครับ โดนหลายเรื่องแน่ๆ โอ้ผมเห็นคลิปคุณ PG แล้ว โอ้โห หลายท่านนี่โดนป้ายยากันรัวๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณมากๆครับที่เก็บโปสการ์ดใบนี้ไว้ให้ ถัดมาก็จะเป็นโปสการ์ดจากคู่หูมหาปลัยนะครับ เป็นฉายาที่ผมมอบให้กับ 2 ช่องนี้ครับ นั่นก็คือช่องคุณมนมนนะครับ กับช่องคุณ AK47 2 ช่องนี้ครับ แต่คุณมนมนเนี่ยจริงๆแล้วชื่อมอนนะครับ หรือจะเรียกชื่อว่าช่องมอนมอนก็ได้ครับ นี่ครับ ส่งมอบให้คุณ N2P อะไรก็ได้ครับ ใช่ไหมครับ อะไรก็ได้นี่เลย AK47 และคุณมอนมอนครับ แต่ผมชอบชื่อว่ามนมนมากกว่า เป็น nickname ที่ผมเรียกแล้วกันครับ คุณมนมน มันดูน่ารักดีครับโปสการ์ดนี่เห็นไหมครับ สวยงามครับ สวยงาม พอผมเห็นทั้งสองท่านทีไรเนี่ย ผมก็นึกถึงเพื่อนคนหนึ่งในอดีตของผมครับ ที่ชื่นชอบมังงะด้วยกัน บ้าการ์ตูนเหมือนกัน แล้วก็พูดคุยเรื่องมังงะเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลย มันสนุกสนานเฮฮามากๆครับ แม้ทุกวันนี้เขาจะเลิกสะสมมังงะไปแล้ว แต่ความทรงจำนะครับ ความประทับใจมันก็ยังคงอยู่ ผมถึงบอกไงครับว่าอยากเห็นคุณมนมนกับคุณ AK จับมือกันกอดคอกันแล้วก็เดินไปบนเส้นทางสายมังงะเนี่ยด้วยกันให้นานตราบเท่าที่จะนานได้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณซาโย คุณพีจีคุณมนมน คุณ AK ที่มอบโปสการ์ดสุดสวยสุด exclusive เนี่ยมาให้ผมครับ ผมจะเก็บรักษาเป็นอย่างดี ก่อนจบคลิปนี้ผมมีบางอย่างอยากจะบอกครับ นั่นก็คือการที่เราได้ไปเดินในงานหนังสือ ได้ไปอยู่ในท่ามกลางหนังสือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมังงะเป็นนิยาย หรือหนังสือต่างๆเนี่ยมันมีความสุขครับ บรรยากาศรอบข้างเนี่ยเต็มไปด้วยคนที่ชื่นชอบสิ่งเดียวกัน มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ การไปงานหนังสือและเดินท่ามกลางหนังสือมากมาย ว่ามีความสุขแล้ว แต่การได้เดินไปกับคนที่ชื่นชอบมังงะเหมือนกัน สนใจและพูดคุยเรื่องเดียวกัน มันมีความสุขยิ่งกว่าครับ การได้พบเจอ การได้พูดคุยกับเหล่าแก๊ง family มากมายหลากหลายท่าน ทำให้งานหนังสือในครั้งนี้ เป็นงานหนังสือที่ดีมากๆ เป็นงานหนังสือที่ประทับใจสุดๆ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า งานหนังสือในรอบหน้าเนี่ยพวกเราจะได้เจอกันอีกนะครับ ก่อนจะจากกันผมอยากฝากไว้นะครับว่า เมื่อท่านเหนื่อยล้าจากการทำงาน เมื่อท่านท้อแท้กับการใช้ชีวิต เมื่อท่านไม่ไหว เมื่อท่านเกิดความทุกข์ใจ ให้ท่านลองกลับไปหาความสุขที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ มังงะ นิยาย ของสะสมหลายสิ่งหลาย ๆ อย่าง ท่านลองใช้ชีวิตกับสิ่งเหล่านั้นครับ แล้วหันไปมองว่านี่ไงความสุขที่อยู่รอบตัวท่าน ท่านไปเติมพลังได้ครับ ท่านไปมีความสุขกับสิ่งเหล่านั้นได้ แล้วกลับมาสู้กับปัญหาอีกครั้งครับ ผมเชื่อนะว่านักอ่านนักสะสมหลาย ๆ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นมังงะหรือสิ่งใดก็ตาม มันจะเจอกับคำว่าจุดอิ่มตัวครับ และนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดครับ ของเหล่านักอ่านนักสะสม หรือนักสะสมทุกอย่าง แต่การมีเพื่อนมีพี่มีน้อง มีกลุ่มก้อน มีหมู่คณะหรือแก๊งต่างๆ ที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกัน มันจะช่วยประคับประคองท่านให้ก้าวข้ามผ่านคำว่าจุดอิ่มตัว และสามารถเดินบนเส้นทางนักสะสมได้เรื่อยๆครับ ผมไม่รู้หรอกนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะมีท่านใดที่เดินออกจากเส้นทางนักอ่านนักสะสมบ้าง แต่มันก็เป็นเรื่องปกติครับ คนเราต้องมีการเปลี่ยนแปลง แต่ผมอยากให้จดจำไว้ว่า ครั้งหนึ่งเรามีความสุขกับการซื้อมังงะ เราสนุกกับการอ่านมังงะ เรายิ้มให้กับมังงะเรื่องนี้ เราหัวเราะกับมังงะเรื่องนั้น เราเศร้ากับมังงะเรื่องนู้น อยากให้เก็บโมเมนต์ดีๆ โมเมนต์ประทับใจเหล่านี้ไว้ในความทรงจำ จะสุขหรือจะทุกข์ท่านเป็นผู้เลือกครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง N2P Review by J.Dragon กันด้วยนะครับ และฝากแฟนเพจ N2P Review ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกไปกับสิ่งที่ท่านรักนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย